รีวิวตามเคยครับผม กับงั่งสังฆวานร เศียรโล้นหรือหัวโล้นนะครับผม อันนี้จะเป็นองค์ขนาดใหญ่นะครับ พิมพ์สังฆวานรเจ้าของเดิมนะครับ ถักลวดหุ้มมานะครับผม อันนี้ถักใหม่นะเพื่อนๆสมาชิก แต่งั่งเก่าครับผม นี่ดูนะครับผม ลักษณะนะครับผมผ่านการใช้งานมานะครับผม เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม ใต้ฐานก็จะเป็นดินนะครับ การหล่อการประกบนะครับผม พุทธคุณเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมคงกระพัน ป้องกันคุณผีคุณคนนะครับผม เหมือนมีบริการนะครับผม เวลามีเพศมีภัย มีอันตรายนะครับ เขาจะเตือนนะครับผม ถ้าผู้ใดนะครับ บนบานในสิ่งใดๆนะครับผม ก็จะมักในสิ่งนั้นๆ แต่ก็ต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีนะครับผม การบูชางั่งนะครับผมไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม นะครับ ขอบคุณครับ